ปรับอารมณ์น่าดูเลยนะครับโอเคนะฮะ ในช่วง นี้นะครับประมาณ6สัปดาห์ซึ่งผ่านมาแล้วประมาณ 2-3 สัปดาห์เรากำลังอยู่ในหัวข้อเรื่องของ financial health นะครับก็คือการรักษาสุขภาพหรือการพัฒนาชีวิตวางรากฐานชีวิตในเรื่องของการเงินนะครับอาทิตย์ที่แล้วเราได้เรียนไปแล้ว1เรื่องนะครับวันนี้เราจะมีการได้แบ่งปันกับพี่น้องต่อไปนะครับโดยผมให้หัวข้อคำบรรยายว่ากฎแห่งความพึงพอใจ นะครับกฎแห่งความพึงพอใจให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาในวันนี้เป็นวันแห่งความรักความอบอุ่นที่เราได้มีชีวิตอยู่ร่วมกันแม้เป็นเพียงระยะเวลาไม่กี่ปีแต่เราเชื่อว่านับแต่ที่เป็นต้นไปเราจะสามารถสร้างคริสตจักรของพระเจ้าสร้างความรักความอบอุ่นการช่วยเหลือการดูแลซึ่งกันและกันโดยเฉพาะชีวิตเรากับพี่เลี้ยงและที่เราสามารถจะดูแลในชีวิตในทุกๆด้านทั้งด้านของสุขภาพด้านหน้าที่การงานและโดยเฉพาะยิ่งด้านของการใช้เงินด้านของการดูแลอารักขาพระเจ้าเรื่องการเงินขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เราสามารถจะเติบโตขึ้นในทุกด้านพร้อมๆกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน นะครับ ในนิตยสาร Wall Street นะครับได้มีคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งนะครับชื่อว่าบ๊อบดอลนะครับซึ่งเป็น ผู้บริหาร บริษัทแห่งหนึ่งชื่อว่าบริษัท BlackRock ซึ่งเป็นบริษัทที่มีทรัพย์สินใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับก็คือ 3.2 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งบริษัทนี้บริษัทเดียวก็เรียกได้ว่าใหญ่กว่าหลายประเทศด้วยซ้ำไป นะครับบ๊อบดอได้พูดแล้วก็ได้วิเคราะห์นะครับโดยเฉพาะบ๊อบดอเป็นผู้ที่เดินกับพระเยซูคริสต์แล้วก็เป็นคริสเตียนที่มีความเข้มแข็ง ได้บอกในช่วงที่ผ่านมาว่า ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในประเทศสหรัฐอเมริการวมถึงทั่วโลกนี้ยังคงต่อเนื่องไปอีกเวลายาวนาน นั่นหมายความว่าภาวะเศรษฐกิจที่เราทั้งหลายเจออยู่ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าการตกต่ำลงของประเทศกรีซซึ่งมีผลทำให้เศรษฐกิจในยูโรกระทบนะครับแล้วก็พ่วงมาถึงในสหรัฐอเมริกาแล้วก็พ่วงมาถึงทั่วโลกไม่ใช่เพียงแค่จุดเริ่มต้นแล้วก็จะหมดไปในปีนี้หรือปีหน้าแต่ยังคงดำเนินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเมื่อคืนผมได้คุยกับคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ได้บอกว่ามีแนวโน้มของการจองทัวร์ในปีหน้าที่ลดลงอย่างมากที่เป็นทัวร์ในฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกานะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคริสตจักรที่เราดูแลอบรมสมาชิกเราก็คงต้องเตรียมตัวในการที่มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินเพราะเรื่องเงินก็เป็นหนึ่งใน7เรื่องซึ่งเราต้องการจะวางรากฐานชีวิตของเราภายใน3ปีข้างหน้านี้ก็คือภายในปี 2015 นะครับคริสตจักรเรามีคอนเซปต์ว่าเราอยากจะพัฒนา และวางรากฐานนะครับผมและบางทีผู้นำพยายามทุ่มเทอย่างสุดความสามารถที่จะพัฒนาชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นใน7เรื่องเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพ นะครับถ้าเรามีสุขภาพที่ดีแล้วเราก็มีแรงไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไหมครับถ้าเรามีความป่วยไข้เราก็หมดแรงในการเรียนหนังสือหมดเรี่ยวแรงในการทำงานนะเราต้องการการเงินที่มั่นคงเราต้องการพัฒนาด้านฝ่ายวิญญาณที่มีความแข็งแกร่ง นะครับไม่เพียงเท่านั้นเราต้องการพัฒนาด้าน relation health ก็คือความสัมพันธ์ยอดเยี่ยมทุกด้านหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จเราต้องการจะให้เราทั้งหลายมีความมั่นคงทางอารมณ์ทางจิตใจนะครับรวมถึงด้านสติปัญญาและการศึกษาที่ดีเลิศนะครับนี่คือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นนะครับในพระคัมภีร์นั้นมีอยู่2เล่มที่พูดในเรื่องการเงินไว้อย่างชาญฉลาดนะครับก็คือหนังสือสุภาษิตและก็มารยาจารย์ที่เขียนโดยคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดในโลกตั้งแต่โลกเคยมีมาเป็นผู้ที่มีสติปัญญาสูงสุดในโลกแห่งคนหนึ่งได้เขียนแนะนำเราไว้ในพระคัมภีร์2เล่มนี้นะครับซึ่ง สิ่งที่เราจะบอกกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการที่เราสามารถจะเริ่มต้นไปสู่การต่อสู้เรื่องการเงินโดยเราต้องเข้าใจกฎแห่งการพึงพอใจ มีความพึงพอใจ นะครับ บางคนคิดว่าถ้าเขามีรายได้มากขึ้นเขาคงจะมีความสุขมากขึ้นปรากฏมีการวิจัยชิ้นหนึ่งได้บอกว่าคนเราจะใช้เงินมากขึ้น 130% เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น 100% นั่นหมายความว่าถ้าเราพบว่าเรามีแหล่งรายได้เพิ่มขึ้น 10,000 บาทต่อเดือนแนวโน้มเราจะใช้กี่บาทครับ 13,000 บาทนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนยิ่งรวยขึ้น ทำไมรายได้มากขึ้นจึงความเป็นอยู่ไม่ได้ดีขึ้นแต่กลับรายได้มากขึ้นใช้บัตรเครดิตมากขึ้นแล้วก็เป็นหนี้มากขึ้นเพราะแนวโน้มคนที่มีรายได้มากขึ้นนั้นรายจ่ายจะเกินรายได้ไปถึง 130% ดังนั้น คนเราจึงตกที่นั่งลำบากอยู่เรื่อยๆนะครับเราพบว่าปัจจุบันนี้ในการเป็นหนี้สินในประเทศไทยหรือประเทศสหรัฐอเมริกาที่เราคุยไปครั้งที่แล้วนะครับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานั้นมีคนมีหนี้สินต่อหัวถึง 128,000 เหรียญ นะครับประเทศไทยก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับเมื่อเราเกิดขึ้นมาอุแวทีหนึ่งปุ๊บเรามีหนี้สินติดตัวมาแล้วประมาณแสนกว่าบาท เท่าอเมริกาเลยแต่อเมริกาแสนเหรียญของเราคือแสนบาทนะครับค่อยยังชั่วหน่อยแต่ยังไงก็ตามเราก็เกิดมาเป็นหนี้นั่นเองนะครับดังนั้น พี่น้องคงเคยได้ยินคำว่าถังน้ำมันรั่วนะครับนั่นคือไม่ว่าเราจะเติมน้ำมันไปแค่ไหนแต่ถ้าถังมันยังรั่วอยู่มันก็เติมแค่ไหนน้ำมันก็ไม่เต็มดังนั้นเราไม่สามารถจะแก้ไข ชีวิตเรื่องของความมั่งคั่งได้ถ้าเรามองเพียงแค่ครึ่งเดียวก็คือครึ่งของฝั่งรายได้แต่ไม่ได้มองในส่วนของรายจ่าย วันนี้เราจึงมาดูมีความเข้าใจในเรื่องของกฎแห่งการพอเพียงด้วยกันนะครับพระคัมภีร์บอกในสุภาษิตบอกว่าใจที่สงบนะครับหรือพูดง่ายว่าความเพียงพอนั่นเองให้ชีวิตแก่เนื้อหนังแต่กิเลส ทำให้กระดูกผุ นะครับกฎแห่งความพึงพอใจหรือว่าความพอเพียงนั้นไม่ใช่ทำเพียงแค่การเงินของเราเท่านั้นนะครับยังสามารถกระทำต่อความสัมพันธ์ใช้กฎนี้ในการกระทำต่อเรื่องของสุขภาพ ได้อีกด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องไปนั่งเครียดตลอดเวลานั่นเองนะครับ หลายครั้งในช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วง High Season นะครับอีก3เดือนข้างหน้าเป็นช่วงที่จะมีความสะพัดในการใช้เงินเยอะที่สุดตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับซึ่งหลายคนเกิดปัญหาว่าเราซื้อของบางครั้งไม่จำเป็นด้วยเงินที่เราไม่มีเพื่ออวดคนที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำไป นะฮะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราเห็นแคตตาล็อกมากมายนะครับมีคริสเตียนกลุ่มหนึ่งได้บอกแคตตาล็อกเป็นเหมือนกับเอกสารสำหรับผีวิญญาณชั่วนะครับซึ่งมาล่อลวงให้เงินเราออกจากกระเป๋าไปแล้วก็เกิดความทุกข์นั่นเอง นะครับดังนั้น วันนี้เราจึงมาดูใน2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเราจะมาดูว่าผลของการที่เราต้องการอย่างไม่มีสิ้นสุดพูดง่ายๆก็คือไม่พอสักทีหนึ่ง อะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดเรามีใจแบบไม่เพียงพอสักทีหนึ่งจะเอาต่อไปเรื่อยๆนะครับความต้องการไม่สิ้นสุดเกิดผลอะไรขึ้นบ้างนะครับเป็นประการแรกและเดี๋ยวประการสุดท้ายประการหลังเราจะมาดูเรื่องของการที่ทำอย่างไรเรียกว่าจะพอเพียงแล้วหมายความว่าอย่างไรประการที่1นะครับ ผลของการที่เรามีความต้องการไม่สิ้นสุดประการแรกก็คือทำให้เราเหนื่อยล้ามากขึ้น เราจะเหนื่อยยิ่งขึ้น ถ้าเราต้องการอยู่เรื่อยๆนะครับหากเราไม่ต้องการเพิ่มเราก็ไม่ได้หาเพิ่มเราก็อาจจะกลายเป็นความมั่งคั่งในทันทีก็ได้ นะครับดังนั้นหนทางแห่งความมั่งคั่งที่แท้จริงอันหนึ่งก็คือการพอเพียงกับสิ่งที่เรามีอยู่ นะครับณจุดที่เราเริ่มต้นพอนั้นจึงเป็นจุดเข้าสู่ความมั่งคั่งเห็นไหมครับ เมื่อเรารู้สึกว่าเราพอเพียงในการอยู่บ้านหลังนี้แล้วไม่ต้องขยายเพิ่มเพราะเราอยู่ได้แล้วเงินที่เข้ามาจะกลายเป็นส่วนเกินทันที เมื่อเรารู้สึกเพียงพอกับเสื้อผ้าที่เรามีอยู่พอใช้ได้แล้วเงินที่เข้ามานั้นจะเริ่มกลายเป็นส่วนในความมั่งคั่งทันที ความมั่งคั่งจึงเริ่มเมื่อเรามีความพอดีในสิ่งที่เรามี นั่นเองนะครับผมไม่ได้หมายความความมั่งคั่งไม่ดีนะครับแต่เรากำลังหมายความว่าความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีการพูดถึงชาวยิวอยู่หลายประเด็นว่าชาวยิวมีเรื่องราวประวัติศาสตร์หลายอย่างเราพบภาษิตยิวภาษิตหนึ่งที่บอกว่าได้พบแนวคิดยิวที่บอกว่ายิวมองเห็นเงินเป็นแค่เศษกระดาษ ไม่ได้มองเห็นคุณค่าอย่างมากมายเท่ากับการมีความสุขกับการใช้เงิน ในการลงทุนสิ่งต่างๆนะครับชาวยิวไม่ได้มองเรื่องเงินเป็นเรื่องพระเจ้าแต่มองเรื่องเงินเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เพียงพอกับสิ่งที่ตัวเองใช้ส่วนอื่นก็เอาไปเพิ่มเติมเพื่อมาใช้ในสิ่งที่จำเป็นอย่างอื่นนะครับ หากเราไม่พอเราก็ต้องหาเงินมากขึ้นจริงไหมครับเราก็ต้องเหนื่อยมากขึ้น อาการเหนื่อยก็เป็นอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นออกกำลังเยอะเกินไปเหมือนมีนิยายเรื่องหนึ่งที่บอกว่าคุณสามารถจะครอบครองที่ดินเท่าที่คุณวิ่งได้ไกล เราเพราะว่าตอนจบของนิยายเรื่องนี้ก็คือว่าคนนั้นนั้นวิ่งไปแล้วก็ไม่กลับมาเลยแล้วก็ต้องตายในที่ที่วิ่งไปไกลนั้นเพราะว่ามีความโลภแล้วก็ไม่หยุดสักทีหนึ่งจนกระทั่งแม้ที่ดินเพียงเล็กน้อยก็ไม่ได้แต่ตัวเองก็ต้องตายไปบางคนทำงานหาเงินไปตลอด 50-60 ปีโดยไม่ได้มีความสุขกับเรื่องอื่นบางคนลุยเรื่องการเงินจนนั่งเสียเรื่องครอบครัวเสียเรื่องสามีภรรยาเรื่องลูก นะครับเรื่องความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพบางคนนั้นหาเงินไปจนตลอดชีวิตแล้วก็ต้องใช้เงินที่หามาทั้งชีวิตนั้นในการดูแลสุขภาพของตนเองเราคงไม่อยากเป็นเช่นนี้ไหมครับ ดังนั้นความต้องการที่ไม่สิ้นสุดสักทีหนึ่งเป็นสิ่งที่นำมาซึ่ง ความเหนื่อยล้ามากขึ้นนั่นเองนะครับในสุภาษิตบทที่23ข้อ4นะครับโซโลมอนได้แนะนำเราบอกว่าอย่าทำงานเพื่อเห็นแก่ทรัพย์ศฤงคารจงฉลาดพอที่จะยับยั้งเอาไว้ ถ้าต้องทำงานจนทั้งเสียลูกเสียเมียเสียสามีเราต้องฉลาดพอที่ยับยั้งไว้ไหมครับดีกว่าทำงานจนกระทั่งลูกต้องเสียคนไปแล้วก็ต้องมานั่งทุกข์ใจเพราะเงินนั้นก็ไม่สามารถจะมาช่วยเหลือลูกได้ เราไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ด้วยเงินนะครับลูกนั้นเป็นคนที่มีความต้องการมากยิ่งกว่าเงินในกระเป๋าของคุณพ่อคุณแม่เราต้องการการดูแลอย่างนี้คริสตจักรเราจึงจัดโครงการหนึ่งขึ้นมาชื่อ 4 to 14 ก็คือการดูแลเด็กอายุตั้งแต่4ถึง14 ขวบนะครับซึ่งเป็นช่วงที่มีความสำคัญในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวางรากฐานชีวิตเราต้องการจะให้พี่น้องได้มาทุ่มเทเรื่องนี้ถ้าเรามีการจัดเวลาสำหรับการทุ่มเทเรื่องนี้พี่น้องเราน่าจะมาร่วมกันไหมครับช่วยเหลือเด็กเด็กที่ขาดโอกาสหลายคนในประเทศไทยนะครับเป็นอนาคตของประเทศด้วยซ้ำ